สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ vip กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ เจ็ด กับวันที่ แปด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ vip ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า หก นะคะ จับคู่ก็ หก ศูนย์ หก เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด นะคะ เจ็ด ศูนย์ ก็หก เก้า เอาอย่างนี้ก็ได้ เก้า ศูนย์ ก็หก เจ็ด เนาะ เจ็ด เก้า ก็ศูนย์ หก ต่อไปเป็นดาวโจนส์ หนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า จับคู่ก็หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ จับคู่ก็หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ เจ็ดกับศูนย์นี่มาเหมือนกันเนอะต่างกันหนึ่ง สี่ หก กับเก้านะ เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางเนอะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ หกสี่ศูนย์เนอะเลขคี่เลขคู่ เจ็ดหนึ่งเก้า ทางนี้สี่ศูนย์ทางนี้หกศูนย์ก็สี่หกศูนย์เนาะ หรือมันจะมาศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ หกเจ็ดศูนย์ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ